เมื่อท้องผูกอย่าปล่อยผ่านนะคะ หรือมีอาการปวดท้อง ท้องอืด ท้องร่วงสลับกับท้องผูก อาจเป็นสาเหตุของการเกิดโรคลำไส้แปรปรวนหรือว่า IBS ค่ะ เป็นความผิดปกติของการทำงานของลำไส้ของเรา โรคนี้ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ แต่จะสร้างความรำคาญและความกังวลใจค่ะ เมื่อจุลินทรีย์ชนิดที่ดีและชนิดไม่ดีทำงานไม่สมดุลกัน นอกจากจะส่งผลเสียต่อลำไส้แล้ว ยังทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาอีกมากมายค่ะ พบในประชากรทั่วโลกถึง 10% และเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง 3 เท่า โปรไบโอติกนะคะ เป็นจุลินทรีย์เล็กๆที่อยู่ในลำไส้ของเรา และมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร เป็นเกราะป้องกันลำไส้ของเรา ช่วยระบบภูมิคุ้มกันในการทำลายพวกแบคทีเรียต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โปรไบโอติกนะคะ พบได้ในอาหารที่มีรสเปรี้ยวค่ะ หรือของหมักดองนะคะ เช่น นมเปรี้ยว โยเกิร์ต ช็อกโกแลต ชีส มิโซะ แตงกวาดองต่างๆนะคะ แล้วพรีไบโอติกคืออะไร พรีไบโอติกค่ะ เป็นสารอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ เหมือนเราเลยค่ะ เราเองก็อยากทานอาหารที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะ จุลินทรีย์ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องการอาหารที่ดี มีประโยชน์ ก็จะช่วยทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงขึ้น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และป้องกันโรคให้กับเราได้ค่ะ ลำไส้ของเรานะคะ ถือว่าเป็นสมองที่2ค่ะ เพราะว่ามีการผลิตสารสื่อประสาทต่างๆ โดย 90% ของซีโรโทนินนะคะ ผลิตมาจากทางเดินอาหารของเราค่ะ ดังนั้นการเสริมด้วยโปรไบโอติก หรือการทานร่วมกันกับพรีไบโอติก ก็จะช่วยในการควบคุมภาวะความแปรปรวนทางด้านอารมณ์หรือภาวะซึมเศร้าได้ดีค่ะ เคล็ดลับในการเสริมสร้างลำไส้ของเราให้แข็งแรงมีเคล็ดลับ 6 อย่างมาดูกันค่ะ 1. การทานไฟเบอร์หรือใยอาหารให้เพียงพอ ไฟเบอร์เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว ตัวจุลินทรีย์จะย่อยให้กลายเป็นกรดไขมันเล็กๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กลุ่มไฟเบอร์นี้เช่น ถั่วเต็มเมล็ด รวมถึงธัญพืชไม่ขัดสีต่างๆค่ะ ทั้งนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มโอลิโกแซคคาไรด์กลุ่มอินูลิน และสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น กัวกัม และกีวีพาวเดอร์ด้วยค่ะ 2. หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปค่ะ เพราะอาหารพวกนี้มีเกลือโซเดียมสูงมาก รวมถึงมีสารวัตถุเจือปนต่างๆ และสารกันเสียที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ 3. ค่ะ ทานผักผลไม้หลากสีสันที่ไม่หวานจนเกินไป 4. ค่ะ การทานอาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกนะคะ เช่น โยเกิร์ตชนิดที่ไม่หวาน หรือเพิ่มอาหารพวกหมักดอง 5. การนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ในช่วง 4 ทุ่มจนถึงตี 2นะคะ ช่วงนี้จะเป็นการหลั่งโกรทฮอร์โมนมากที่สุด และทำให้จุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ทำงานได้แข็งแรงมากขึ้น 6 ค่ะ การออกกำลังกายจะช่วยในการกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ในลำไส้ และทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ดังนั้นจุลินทรีย์ในลำไส้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่ต้องการการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีค่ะดังนั้นเราต้องให้อาหารกับจุลินทรีย์เหล่านี้ด้วยพรีไบโอติกซึ่งจะทำให้จุลินทรีย์สามารถที่จะเติบโตในลำไส้และทางเดินอาหารของเราได้ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเริ่มต้นวันนี้เริ่มก่อนสุขภาพดีก่อนใครค่ะ
สนับสนุนโดยไฟบอกซ์ สลัดที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ไฟบอกซ์